กัดแล้วสับได้เลย ลงคอครับ
And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
ลงคอไปเลย กบยางกาเล็ตสีฟ้าขานะครับ เดี๋ยวฝากด้วยครับกับกบยางกาเล็ตนะครับการสวัสดิ์โคตรดีกันฉีกโคตรเทนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมณพลนะครับ วันนี้ก็จะพานานามาตกปลาเป็นหมาย น้ำท่วมหญ้านะครับก็เห็นหมายนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็เลยแวะมาตีนะครับผมก็ใช้เป็นกบยางกาเล็ตนะครับก็หมายดูจากสภาพหมายแล้วก็ น่าจะมีไซส์ใหญ่อยู่นะครับก็เลยเลือกใช้เป็นกบยางกาเล็ตนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีครับผมก็ใช้งานมาเยอะแล้วตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับก็ นี่ครับมีการสวะดีนะครับก็การฉีกนะครับตัวนี้ก็ ถ้านานาเล่นก็คือตัวนี้จะต้องลากช้าลากช้าๆนิดนึงนะครับ ลากช้าๆแล้วก็ให้เบลลี่ทำงานนะครับ เล่นได้หลาย action นะตัวนี้เคาะอะไรก็ได้นะครับผมก็ใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ คันที่ผมนำมาใช้วันนี้ก็เป็นคันไซโกมัตเตอร์สไนเปอร์เวท10 20นะครับสาย X ไอเกียร์ X เบสนะครับ หมายวันนี้ผมก็เข้าหมายเย็นหน่อยนะครับก็ คือเวลาปลากัดก็ประมาณช่วงเย็นๆนะครับก็เลยแวะเข้ามาแค่ไปชมครับว่าผมจะทำผลงานกับหมายนี้ได้กี่แต้มไป ชมกัน น้ำกันเลย กัดแล้วสับได้เลย ลงคอครับ ยางกาเล็ต ใสสวยด้วย ผมก็ลากตั้งนะลากพักหนึ่งนะครับเรียกเพื่อเรียกให้ออกมานะครับพอเขาออกมาปุ๊บก็กัดเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับยามเย็นนะครับก็กับตัวแรกของวันนี้นะครับ ก็ออกมาตกปลาหมายเย็นๆนะครับก็เลยมาตีย้ำๆดูนะดูว่าหมายมันสวยนะครับดูตะกล้องดูนะครับเป็นหมาย หญ้าน้ำท่วมนะครับก็ คิดว่าผมว่าต้องมีปลานะครับก็พอดีตีไปตัวเล็กกัดนะแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็พอดีตีไปแล้วก็มันมีอาการนะครับแล้วก็ผมก็เลยลาก เคาะให้ออกมานะครับก็ออกมากัดนะครับก็สวัสดีกันด้วยกับเช้า เอ้ยก็สวัสดีกันด้วยครับกับเย็นวัน อะไรไม่รู้ <laughs> มัวไปหมดแล้ว นี่ครับก็นี่ครับใช้เป็นกบยางกาเล็ตนะครับตัวสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ครับนี่ครับปลาตัวแรกของเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวฝากด้วยครับกับกบยางกาเล็ตนะครับการสวัสดโคตรดีการฉีกโคตรเทพนะครับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โอเคครับฝากด้วยครับ ใหญ่ ลงคอครับ ลงคอไปเลย กบยางกาเล็ตสีฟ้านะครับ ใสสวยด้วย นี่ครับก็เป็น นี่ครับตัวนี้ก็อัปเกรดให้แล้วครับจะมีปุ่มกันสวัสดด้านข้างนะครับข้างละ3ปุ่มนะครับกันฉีกก็ทำให้หนากว่าเดิมนะครับแล้วก็ ใช้งานดีนะลากมาเสถียรดีนะครับ ตัวนี้อัปเกรดแล้วนะกบยางกาเล็ต สีน้ำเงินครับตัวนี้ครับฝากด้วยครับกบยางกาเล็ต เสียงลอกดังเลย คืดเลยเมื่อกี้สับเมื่อกี้ โดนตัวเล็กตัวน้อยก็โดนครับ กบยางกาเล็ตนะครับหลุดไปเลยนะครับก็แบบนี้ก็ใช้ง่ายนะครับก็ มันปากยังไม่ฉีกแน่นอนนะครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อย ปากยังไม่ฉีกแน่นอนนะครับก็ดึงกลับมาเนี่ยครับปากยังดีเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับหลุดเข้าไปทั้งกิฟเลยนะครับ นี่ก็ดึงเนื้อยางกลับมานะครับกบยางกาเล็ตครับตัวเล็กตัวน้อยก็โดนครับส่งสายนิดนึงโอเค มันวิ่งมาเมื่อกี้ผมก็หยุดให้มันกัดเลยนะครับจังหวะมันจะกัดพอดีเห็นเป็นน้ำนูนมาพอถึงพอดีผมก็เลยปล่อยให้กัดแล้วก็ ส่งสายแล้วก็วัดเลย กบยางกาเล็ตนะครับตัวนี้สีน้ำเงินครับแค่ฟังเลยครับ
โอ้ย แบตเหลือขีดเดียวเติมดวงนี้ ตอนแรกมันเหลือสอง
โอ้ปากฉีกเลย <laughs> กบยางกาเล็ตครับ โอ้โหตัวนิดเดียวนะครับ กาเล็ตนะครับ ตัวนี้ สีน้ำเงินนะครับตัวนี้อัปเกรดให้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับ มีปุ่มกันสวะนะครับปากกันฉีกโอเคครับฝากด้วยครับกบยางกาเล็ต